เมื่อกี้นี้ ที่นอนก็มีตั้งกว้างนะเอาลากผ้าแต่ว่าแม่อ้อมจอดไปตรงนู้นไงแล้วลากผ้าแม่อ้อมลงมาแล้วก็ลงไปนอนอยู่ในไอ้ที่คุมรถนะเสร็จแล้วนะก็แม่อ้อมก็บอกว่าเดี๋ยวแม่จะไปเอารถเอาราวตากผ้าไปตากแล้วก็ถอยรถข้ามฝั่งไปนอนบ้านตรงข้ามเสร็จแล้วปรากฏก็เดินกลับมาถามว่านอนที่บ้านไหนมันก็ไม่หลับเหมือนบ้านตัวเองใช่ไหมล่ะใช่ไหม ใช่ไหมมันนอนที่ไหนก็ไม่เหมือนนอนบ้านตัวเองใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ต้องมานอนบ้านเราใช่ไหม เอาตุ๊กตาออกก่อน <laughs> แมวเห็นตุ๊กตาไม่ได้พวงกุญแจรถใช่ไหม นอนที่ไหนก็ไม่เหมือนนอนบ้านตัวเองใช่ไหมฮะบอกมาดิ ใช่ไหม ใช่ป่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่มีใครเกินมันไหม เดี๋ยวนะ <laughs> นี่ดูความสตรอเบอรี่ของมันนี่สตรอเบอรี่นอนไปลูกนอนไปเนี่ยนอนตรงนี้แม่บอกแล้วว่าให้นอนตรงนี้ไม่ต้องไปนอนตรงอื่นที่ก็มีให้นอนนะ เมื่อคืนเอาเมื่อเช้าสิเมื่อเช้านี้ นะ ไอ้ม้าเต๋อมันนอนอยู่บนรถ บ้านใกล้ๆกัน วิ่งไปตีเขาทีนึงแล้วก็วิ่งกลับไปหยอกรู้จักหยอก ไม่มีใครเกินมันนะฮะ ยกตูดยกตูด ฮะ ใช่ไหม ไม่มีใครเหมือนบ้านเราใช่ไหมหูดำนะลูกเอีย หูดำนะลูกเนี่ยฮะ มีอะไรปะเนี่ยฮะ อุ้ยหูดำปีเลยยุ่งมันไม่ได้เดี๋ยวมันงับเอา <laughs> มันงับแต่มันไม่ได้งับแรงแต่เราก็เสียวนะเพราะว่ามันคือเราก็ไม่รู้นะมันไม่ได้แมวในบ้านถ้าเกิดมางับแล้วเลือดไหลขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องเลยนะ อุ้ย <laughs> แม่ไปทำงานนี่เที่ยงแล้วนะเนี่ยแม่วุ่นวายอยู่เมื่อเช้านี้เรื่องที่บ้านแม่วุ่นวายอยู่ หลายเรื่องก็เลยไม่ได้ทำงานอะไรเลย เพิ่งจะเคลียร์จบตอนแรกคิดว่าตัวเองต้องออกไปซื้อของให้เขาแล้วนะเนี่ยเสร็จแล้วก็ไม่ได้ไปเครื่องซักผ้ามันเสีย ตอนแรกคิดว่าจะต้องออกไปแล้ว เสร็จแล้วก็ไม่ได้ออก แต่เดี๋ยวก็ต้องไปเคลียร์เรื่อง ก๊อกเกิ๊กเขาให้เขาอีกก่อนเพราะว่า พังแล้วอะ ผู้วันจันทร์นั่นแหละแม่ถึงจะเข้าไปเคลียร์แล้วก็เคลียร์กับช่าง ให้ช่างไปทำให้ นี่แม่จะไปทำงานแล้วนะแม่จะไปทำงานแล้วนี่งานข้างบ้านข้างในบ้านยังเต็มไปหมดเลย นอนไปหนูนอนไปลูกหนูนอนไปนะ หนูนอนไปนะ เอ้ย ใครจะมาเล่นด้วยทั้งวี่ทั้งวันเอาเวลาที่ไหนมาเล่นด้วยงานก็มีต้องทำนะห้องกระต่ายยังไม่ได้ทำเลยพี่ต่ายไม่มีหญ้ากินเลยเนี่ย เที่ยงแล้ว โอ้ย มาเล่าเรื่องคุณชายก่อนนะคะ คือ เมื่อเช้าเนี่ย โอ้โหไม่รู้ยุงมันเข้าไปได้ยังไงอะ พอเปิด <laughs> พอเปิดกรงโอ้โหเป็น10เลยค่ะ อิ่มเอาไปกินน้ำพี่ฝนนี่พี่ฝนยังไม่ได้กินเลยไปกินของเขา มันชอบน้ำกินน้ำเป็นกะละมังแม่อ้อมให้ถ้วยมันมันไม่กินมันจะกินใหญ่ๆอย่างนี้ขึ้นไปหรือไม่ก็กินจากก๊อก เอากินน้ำพี่ฝนไปแล้วแล้วมากินของฝนแล้วฝนไม่กินนะคะแม่อ้อมต้องเปลี่ยนแล้วฝนมันจะกิน เสร็จแล้ว โอ้โหเป็นเยอะมากอะแม่อ้อมแบบต้องรีบถอดมุ้งลวดแล้วเอามุ้งลวดกับไปไว้หน้าบ้านเลยนะแล้วก็แบบเคาะออกอะแล้วก็ไล่ออกไปอะแล้วก็ฉีดน้ำล้างกรงเลยอะ โอ้ยไม่รู้มันเข้าไปตอนไหนอะแต่ตอนตี 5ฝนตกใช่ป่ะแม่อ้อมลงมาปิดอะน้องก็ไม่ได้สังเกตไงเพราะปิดเสร็จเราก็ขึ้นกลับไปนอน โอ้โหลงมาเช้า8 โมงกว่าโอ้โห แบบบึ้มเลยอะแล้วก็ เมื่อคืนนะคะ เอาข้าวมาให้ไว้ตั้งแต่3 ทุ่มไม่กิน ไม่กินนะไม่กินก็5 ทุ่มแม่อ้อมต้องลากออกมากิน ถึงจะได้กินข้าว5 ทุ่มนอนอย่างเงี้ยนอนอย่างเดียวเลยแล้วเดี๋ยวนี้นะก็คือว่าโกรธก็คือไม่พอใจแม่อ้อมนี่แหละ คือพูดอะไรก็จะไม่หันมามองทำหน้าแบ๊วสังเกตดูว่าจะไม่เห็นหรอกผมทำหน้าแบ๊วใส่เลยเพราะว่าเหมือนโกรธที่ว่าเราอ่ะ ดุบ่อยนะคะแม่อ้อมจะดุบ่อยแล้วก็บ่นบ่อยคือโกรธ เป็นแผลอีกแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวต้องพ่นยา ดุแล้วก็บ่นบ่อยอย่างนี้ค่ะ ก็เลยทำให้โกรธแล้วก็ทำเป็นเฉยเมยเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนที่เคยเจอกันตอนหน้าเหมือนเดิมเฉยเมยถามว่าเราก็ให้กินให้อยู่ปกติดูแลแต่ว่าไม่ได้มาพูดมาคุยอะไรวันวันหนึ่งเอาเวลาที่ไหนมาพูดมาคุยกับใครล่ะคะมันวุ่นวายไปหมดนี่ยังทำอะไรไม่เสร็จเลยเพราะเดี๋ยวต้องเอากรงกระต่ายมาล้างวันนี้วันเสาร์เดี๋ยวต้องล้างกรงกระต่าย นะ ยังได้สังคายนาบ้านตัวเองไปบ้างคือล้าง ห้องน้ำชั้นบนไปแล้วก็ได้ถูบ้านไปบ้างแล้วก็เกกระบะทรายยังเก็บไม่ครบเลยคือเก็บไว้คาราคาซังอยู่เดี๋ยวต้องไปเก็บเหมือนเดิมเก็บเอาที่แบบที่เก็บได้ก่อนนะ แล้วก็เคลียร์เรื่องอาหารเรื่องอะไรไปแล้วเหลือกระต่ายที่ยังไม่ได้เคลียร์เดี๋ยวแม่อ้อมจะรีบไปเคลียร์ เห็นไหม คือนอนไม่รู้ไม่ชี้แม่อ้อมพูดไปเถอะ โกรธ แก่แล้วอะนะ ก็ เดินได้นะคะแต่เขาไม่เดินเองนี่ถ้านอนอย่างเงี้ยไม่เป็นไรจะลุกง่ายถ้านอนอย่างนี้นะจะลุกง่ายแต่ถ้าเกิดนอนแบบที่ว่า ดันเข้าไปจนขาพับอะมันจะลุกไม่ได้ก็เหมือนคนที่เหมือนกับแบบว่าที่มันไอ้นี่เกินไปอะมันจะนั่งไอ้นี่นานเกินไปเหมือนงอขานานเกินไปมันทำให้ขามันไม่มีแรงนั่น ดูกินน้ำพี่ฝนเสร็จไม่พอมากินน้ำเอาคอมเพรสเซอร์แอร์มันกินไม่ได้ประเดี๋ยวปัดฟาดเลยนี่ ปะโถ กินน้ำพี่ฝนไม่ว่ามากินน้ำคอมเพรสเซอร์แอร์ทำไมฮะเดี๋ยวมาตีเลยนี่ฮะ อยากโดนตีใช่ไหม รู้ไหมอ้อมเงื้อมือนะนี่รู้ไหมเงื้อหนึ่งเงื้อมือเลยนะเนี่ย ฮะ กินเข้าไปได้ยังไงฮะกินไปได้ยังไงน้ำคอมเพรสเซอร์แอร์กินไปได้ยังไงกินไปได้ยังไงเฮ้ยอยากตายหรือไงฮะอยากตายหรือไงถามว่าอยากตายหรือไงฮะ นี่ใช่ไหม ไม่ต้องเลยเถียง ต้องมาเถียงเลยนะ นอนไปเลย ตอนนี้ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ นอนตั้งแต่ 10:30นอนตั้งแต่ 10:30คือ 10:30เนี่ยมอเตอร์ไซค์เนี่ยจอดอยู่ตรงข้างตรงราวตากผ้าตอนแรกเลยแต่เสร็จแล้วแม่อ้อมก็เอ๊ะว่าใครเนาะ ทำไมผ้าแม่อ้อมอ่ะถึงได้หล่นลงไปเอาผ้าแม่อ้อมลงไปแล้วก็ม้วนตัวนอนตรงนู้นค่ะ 10:30ปุ๊บแม่อ้อมก็ย้ายกลับมาก็คือนอนอยู่นานแล้วก่อนที่แม่อ้อมจะย้ายรถ ก็ย้ายรถมาอยู่ตรงนี้ ก็มานอนตรงนี้ แล้วนี่6 โมงคิดดูว่านอนกี่ชั่วโมง เผอิญวันนี้แดดมันไม่มีนะคะแดดมันไม่มี คิดดูว่ากี่ชั่วโมงที่นอน คิดดูแล้วกันว่านอนกี่ชั่วโมง แล้วกลางคืนก็ไม่เอาไม่อยู่ก็คือเที่ยวเดินท่อมท่อมท่อม นะ กลางคืนก็เดินท่อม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  กลางวันก็นอนเนี่ยนอนทีเป็นกี่ชั่วโมงอ่ะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะคะทุ่มหนึ่งก็7 ชั่วโมง7 9 ชั่วโมงเกือบ10 ชั่วโมงที่นอน อืม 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 อ้อน <laughs> ตกลงได้เวลาแล้วใช่ไหม ตกลงได้เวลาแล้วใช่ไหมฮะ กูต้องใส่ขายาวเพราะอะไรรู้ไหมคะยุงมันกัดค่ะโอ้มันกัดขาแม่อ้อมเนี่ยเดี๋ยวต้องแม่อ้อมต้องใส่ขายาวเลยไม่ใส่ไม่ได้เลยอ่ะ กลางคืนเนี่ยต้องที่ถ้าเดินทำอะไรต่ออะไรต้องใส่ขายาวตลอดไม่ใส่ไม่ได้ ไงคะเธอ จะให้เกาให้ แล้วมันใช่เรื่องไหมอ่ะลูกก็ไม่ใช่ ใช่ลูกไหมอ่ะฮะไปเอาข้าวให้พี่ต่ายแล้วจะไปกวาดถูห้องพี่ต่าย เข้าใจไหม ยังไม่ได้เปิดฝาให้เลย แล้วน้ำก็ไปขโมยน้ำพี่หลบฝนกินไม่ต้องเปลี่ยนให้พี่หลบฝนแล้วหลบฝนไม่กิน เจ๊ยังไม่ได้ต้มไข่ให้พี่ฝนเลยลืมเนี่ยจะอยู่อย่างเงี้ยแต่ไม่เป็นไรเขากิน3 ทุ่ม เอียฝนมันมาแล้วนะแม่บอกเลยนะว่าฝนมามุดไปไหนแล้วล่ะ ฝนมาแล้วนะ ฝนจะตกแล้วนะ ฝนมามันก็วิ่งไปนอนบ้านมันเมื่อคืนไปป่ะไม่รู้เอาอีกแล้วขึ้นเลยขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยขึ้นลงลง ฮะ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงคือ มันชอบให้ลูบหัวลูบตัวแต่มันไม่ชอบให้แกล้งเลย แต่ไอเราก็ชอบแกล้งเหมือนกัน <laughs> ไอเราก็ชอบแกล้งไงเวลาเล่นเนี่ยก็ชอบดึงหูบ้างนะดึงหูบ้างนะดึงคอบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเอ๊ะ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 แต่ว่าจริงๆแล้วชอบให้เล่น ชอบให้เล่นด้วยนะ แต่แป๊บๆอะค่ะแม่ก็แค่แป๊บๆนะคือไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ งานยังรออีกเยอะเพราะต้องรีบทำนู้นให้เสร็จ ข้างในเสร็จแล้วก็ทีนี้ก็สบายละแล้วเหลือแต่ในบ้านตัวเองละ เดินวันหนึ่ง3 กิโลเกือบ3 กิโลนะคะเดินวันหนึ่งเนี่ยเดินจริงๆอะ เกือบ3 กิโลเดินในบ้านเนี่ยแล้วก็ ปวดแข้งปวดขาก็เพราะอย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องไปยืดเส้นไปนอนยืดเส้นในห้องกระต่าย ที่มันจะกว้างหน่อย ก็ค่อนข้างนอนสบายหน่อย แล้วผมชอบไปนอนอย่างนั้นหลับบางทีก็หลับอยู่ในนั้นแหละค่ะ อ้าว ยังไงดู สุก ฉันเป็นแม่เธอเหรอฉันเป็นแม่เธอเหรอฉันถาม ฮะ ฉันถามเธออย่ามา ถ้าพอเวลาแกล้งนะคะก็จะกระโดดตะปบ ฉันถามว่าฉันเป็นแม่เธอเหรอฮะ ฉันเป็นแม่เธอเหรอ แต่ฝนมันโกรธนะแม่จะบอกให้นะฝนมันโกรธนะทุกวันนี้มันโกรธแม่นะ มันทำเป็นเมินเฉยกับแม่นะมันโกรธเข้าใจไหมตาเอีย ซุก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  ซุกเห็นไหมคะ ให้มันอยู่อ่ะคือเคยให้มันเข้ามานอนแล้วค่ะคือเคยขังมันแล้ว พอขังได้สัก 2-3 วันตาเอียมันก็แบบมันก็จะไม่มาละมันเราก็ไม่อยากให้มันไม่มาไงถ้าขังมันมันจะไม่มามันจะไปเลยอย่างเงี้ยถ้าขังมันนะ กินน้ำนี่อีกแล้ว นี่ เดี๋ยวแม่เปิดให้จะกินหรือเปล่าแม่จะเปิดให้ ไปอยู่บ้านอาจารย์มาค่ะพอได้ยินเสียงคุณอ้อมเปิดประตูแกลก มาแล้วมาแล้ว คือเขาจะเดินไปนอนบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้นบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้น นอนนะบ้านนู้นบ้านนี้บ้านนั้น <laughs> กินข้าวแล้วไม่ใช่เหรอฮะ กินแล้วไม่ใช่เหรอฮะ ฮะ ไปหาหนูเนี่ยไปบ้านอาจารย์เนี่ยไปหาหนูใช่ไหมฮะ ฮะ ไปหาหนูใช่ไหมบอกแม่ดิ หึหึ ไปหาหนูดิฮะ จะไปกินข้าวแล้วอุ้ยงับขา ไปหาหนูใช่ไหมถามแม่ถามว่าไปหาหนูมาใช่ไหม ฮะไปหาหนูมาใช่ไหมแม่ถาม ไปหาหนูมาใช่ไหม ไปหาหนูมาเหรอฮะ ไปหาทำไมหนูไม่ต้องเอาหนูมาเลยนะไม่ต้องเลย ไม่ต้องเอาหนูมา ไม่ต้องเลยเห็นไหมมันงับขา <laughs> จะให้เล่นด้วยไม่เล่น <laughs> ยุงกัดขาแม่น่ะ หาเอีย ไอเอีย ฮะ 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 อย่า อย่า ไม่ อ๋อ เยอะเถอะนะ เถอะนะเยอะเถอะนะ สวยที่ไหนอะเนี่ยฮะ สวยที่ไหนอะ ยุงเยอะโถสงสารเนี่ย <laughs> อย่ามากัดขาชอบมางับขาไหม งับทำไม ดื้อ ดื้อดื้อยกขาทำไมยกขาทำไมยกขาทำไมถามว่ายกขาช่วยอะไรได้ฮะ ยกขาช่วยอะไรได้ กินข้าวเล่นมันเหนื่อย เหนื่อย กินข้าวอะไรแม่ไปกินข้าวก่อนเยอะ